เคยรู้สึกหรือเปล่าว่าทำไมเรื่องเงินเงินทองทอง ถึงดูซับซ้อนและคาดเดาไม่ได้เสียเหลือเกิน บางช่วงเวลาก็เหมือนจะไหลเข้ามาง่ายดาย แต่บางทีพยายามเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกว่ามันห่างไกลออกไปทุกที ความลับที่แท้จริงอาจไม่ได้ซ่อนอยู่ในกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ซับซ้อน หรือการทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเพียงอย่างเดียว แต่มันอาจเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นมาก บางสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ สิ่งนั้นก็คือพลังงานของเงิน วันนี้เราจะมาเจาะลึกความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับเงินกัน ผ่านมุมมองที่แตกต่างออกไป กับมุมมองที่มองว่าเงินไม่ใช่แค่กระดาษหรือตัวเลขในบัญชี แต่เป็นพลังงานที่มีชีวิตชีวา เป็นกระแสธารที่ไหลเวียนอยู่ แนวคิดนี้มาจากนักคิดและครูทางจิตวิญญาณท่านหนึ่งชื่อ Stuart Wilde ผู้ซึ่งใช้เวลาศึกษาและทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นเหล่านี้ เขาพบว่าวิธีที่เราจะเชื่อมต่อกับกระแสแห่งความมั่งคั่งนั้น เริ่มต้นจากภายในตัวเราเอง จากระดับจิตสำนึกและพลังงานของเรา ลองจินตนาการตามดูสักครู่ว่า ถ้าเงินคือพลังงานจริงๆ เหมือนคลื่นวิทยุหรือสัญญาณ ไวไฟ ที่ล่องลอยอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา การที่เราจะรับสัญญาณนั้นได้ เราก็ต้องปรับจูนเครื่องรับของเราให้ตรงกับคลื่นความถี่นั้นเสียก่อน เครื่องรับที่ว่านี้ก็คือตัวเราเอง คือสภาวะภายในของเรา คือความคิดความรู้สึก ความเชื่อที่เรามีต่อเงินและต่อตัวเราเอง Stuart Wilde ชี้ว่า คนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับความคิด ต้องทำงานหนักต้องเหนื่อยยาก ต้องแข่งขันถึงจะได้เงินมา ซึ่งความคิดเหล่านี้เองที่สร้างแรงสั่นสะเทือนหรือความถี่แบบหนึ่งขึ้นมา เป็นความถี่ของความพยายาม ความกดดันหรือแม้กระทั่งความกลัวว่าจะไม่มีพอ ลองคิดดีๆว่า แล้วพลังงานแบบนี้มันจะดึงดูดพลังงานแบบไหนเข้ามาในชีวิต ในทางกลับกันนั้น หากเราเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เริ่มมองเห็นเงินเป็นพลังงานแห่งการหล่อเลี้ยง เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เป็นสิ่งที่สามารถไหลเวียนได้อย่างอิสระ และที่สำคัญเราเริ่มปรับจูนความรู้สึกภายในของเรา ให้สอดคล้องกับความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกไว้วางใจ แม้ในยามที่สถานการณ์ภายนอกอาจจะยังไม่เป็นใจก็ตาม นั่นก็คือการเริ่มปรับจูนเครื่องรับภายในของเรา ไปสู่คลื่นความถี่ของความมั่งคั่งนั่นเอง มันไม่ใช่เรื่องของการหลอกตัวเองหรือการคิดบวกแบบผิวเผิน แต่มันคือการทำความเข้าใจกฎเกณฑ์พื้นฐานของพลังงาน ว่าพลังงานที่มีลักษณะคล้ายกัน ย่อมดึงดูดเข้าหากัน ความคิดความรู้สึกและความเชื่อของเรา คือตัวกำหนดลักษณะพลังงานที่เราแผ่ออกไป และพลังงานที่เราแผ่ออกไปนี่แหละ ที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆ รวมถึงเงินเข้ามาในประสบการณ์ของเรานั่นเอง คำถามคือ แล้วเราจะเริ่มปรับจูนคลื่นความถี่ภายในของเราได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่การพยายามควบคุมสถานการณ์ภายนอกเลยอย่าเข้าใจผิด แต่อยู่ที่การหันกลับมามอง และทำความเข้าใจสภาวะภายในของเราเอง นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า จิตสำนึก Stuart Wilde ได้แบ่งจิตสำนึกเกี่ยวกับเงิน ออกเป็นสองขั้วใหญ่ๆ ขั้วหนึ่งคือ จิตสำนึกแห่งความขาดแคลน และอีกขั้วคือ จิตสำนึกแห่งความอุดมสมบูรณ์ จำง่ายๆแค่นี้พอ จิตสำนึกแห่งความขาดแคลนนั้นไม่ได้หมายความว่า ต้องไม่มีเงินเสมอไป แต่เป็นสภาวะภายในที่เต็มไปด้วยความรู้สึกไม่พอ กลัวว่าจะหมด กังวลอยู่ตลอดเวลา มองเห็นแต่ข้อจำกัดและปัญหา แม้บางคนอาจมีเงินมาก แต่ถ้าภายในยังรู้สึกขาดแคลนอยู่ พลังงานที่แผ่ออกไปนั้น ก็ยังเป็นพลังงานของความขาดแคลนอยู่ดี ซึ่งมันก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ตอกย้ำความรู้สึกนั้นเข้ามาอีก ส่วนจิตสำนึกแห่งความอุดมสมบูรณ์ ก็ไม่ใช่แค่การมีเงินเยอะเช่นกัน แต่มันคือสภาวะภายในที่รู้สึกเพียงพอ รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี มองเห็นความเป็นไปได้ รู้สึกไว้วางใจในกระแสของชีวิต เชื่อมั่นในคุณค่าของตนเองและเชื่อว่ามันมีสิ่งดีๆมากมายในจักรวาลนี้อยู่แล้ว คนที่อยู่ในสภาวะนี้ แม้จะยังไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลในทางวัตถุ แต่พลังงานที่เขาแผ่ออกไปนั้น ก็คือพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งเป็นคลื่นความถี่เดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และธรรมชาติของพลังงาน ก็คือการดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเข้ามา นอกเหนือจากเรื่องของจิตสำนึกแล้ว Stuart Wilde ยังให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราอาจเรียกว่า สนามพลังงานรอบตัว หรือพลังงานที่แผ่ออกมาจากตัวเรา ลองนึกภาพว่ารอบๆตัวเรานั้น มีสนามพลังงานที่มองไม่เห็นห่อหุ้มอยู่ เหมือนเป็นออร่า หรือเป็นแบบแปลนพลังงานของตัวเรา สนามพลังงานนี้ไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันบันทึกทุกอย่างเอาไว้ ทั้งความคิดความรู้สึก ประสบการณ์หรือความเชื่อทั้งบวกและลบ ทั้งความกลัว ความวิตกกังวล หรือความรู้สึกผิด หรือความเชื่อว่าเราไม่ดีพอไม่คู่ควร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ล่องลอยหายไป เมื่อเราคิดหรือรู้สึกไปแล้ว แต่มันสามารถทิ้งร่องรอยหรือสะสมเป็นเหมือนตะกอนพลังงาน อยู่ในสนามพลังงานรอบตัวเราได้ ตะกอนพลังงานเหล่านี้เองที่ Stuart Wilde เชื่อว่า มันสามารถขัดขวางหรือปิดกั้นการไหลเวียนของพลังงานดีๆ รวมถึงพลังงานแห่งความมั่งคั่งไม่ให้เข้ามาสู่ชีวิตเราได้อย่างสะดวกนั่นเอง มันเหมือนท่อน้ำที่ควรจะส่งน้ำหล่อเลี้ยง แต่กลับมีตะกอนอุดตันอยู่ ทำให้น้ำไหลผ่านได้น้อยหรือไม่ไหลเลย สนามพลังงานของเราก็เช่นกัน ถ้ามันเต็มไปด้วยตะกอนของพลังงานลบ มันก็ยากที่พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นั้น จะไหลผ่านเข้ามาได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า สนามพลังงานรอบตัวเรา สามารถมีตะกอนพลังงานลบที่ขัดขวางการไหลเวียนของความมั่งคั่งได้ คำถามต่อไปก็คือ แล้วตะกอนเหล่านั้น มันก่อตัวขึ้นมาจากอะไรที่สำคัญ Stuart Wilde ให้คำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจ แต่ก็เป็นคำตอบที่ทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นคือมันมักจะก่อตัวขึ้นมาจากความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง ย้ำอีกครั้งว่า ความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง คือความรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง ลองนึกภาพตามดูว่า จักรวาลนี้ หรือสนามพลังงานที่เราทุกคนเชื่อมต่ออยู่ มันทำหน้าที่เหมือนกระจกเงาบานใหญ่มหึมา กระจกเงาบานนี้ไม่ได้สะท้อนแค่รูปร่างหน้าตาภายนอก แต่มันสะท้อนสภาวะพลังงานภายในของเรากลับออกมาให้เราเห็น และหนึ่งในสภาวะพลังงานที่สำคัญที่สุด ที่กระจกบานนี้สะท้อนออกมาก็คือ ความเชื่อและความรู้สึกที่แท้จริงว่า เรามีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ถ้าลึกๆแล้วเรายังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่เก่งพอ ไม่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ ไม่คู่ควรที่จะมีความสุข หรือไม่คู่ควรที่จะมีเงินใช้อย่างสะดวกสบาย พลังงานของความรู้สึกไม่คู่ควรเหล่านี้แหละ คือสิ่งที่เรากำลังแผ่ออกไปในสนามพลังงาน และกระจกเงาแห่งจักรวาลก็จะสะท้อนสถานการณ์นั้นๆ หรือผู้คนที่มายืนยันความเชื่อนั้นของเราให้เราเห็นซ้ำๆ ทำให้เรายิ่งเชื่ออย่างสนิทใจต่อไปว่า เราคงไม่คู่ควรจริงๆ ในทางตรงกันข้ามถ้าเราเริ่มบ่มเพาะความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง เริ่มตระหนักว่าการมีอยู่ของเรานั้นมีค่าในตัวเองอยู่แล้ว โดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอก หรือไม่ต้องประสบความสำเร็จอะไรมากมายก่อน เริ่มปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความรัก ความเคารพและการให้เกียรติ ดูแลร่างกายให้ดี ดูแลจิตใจและพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำดีๆ เพราะพลังงานที่แผ่ออกไปนั้น ก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานของความมีคุณค่า ซึ่งเป็นพลังงานที่สอดคล้องอย่างยิ่งกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ แต่สิ่งที่มันตลกร้ายคือ เราถูกสอนให้เชื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้าว่า คือความจริง เช่นตอนนี้ยังไม่มีตังค์ มันคือความจริง แต่เราอยากให้คุณคิดใหม่ว่า ถ้าเราทำแบบนั้นนั่นเท่ากับเรากำลังทำให้จักรวาลสะท้อนสิ่งนั้นมาให้เราซ้ำๆอยู่ มันคือวงจรที่ดูเหมือนจะปกติและจริง จนใครหลายคนไม่สามารถออกมาจากหลุมนั้นได้เลย ถ้าคุณฟังวิดีโอนี้คุณกำลังโชคดีมาก ที่คุณกำลังได้ฉุกคิดถึงสิ่งที่มันไม่ปกติ และอย่างที่เราบอกไปและโปรดตั้งใจฟังดีๆ ถ้าเรายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง จักรวาลก็จะส่งหลักฐานเข้ามาเพิ่มว่า นี่คือเหตุผลที่หนึ่งคือหลักฐานที่สองและเหตุการณ์ที่สามว่าทำไมเราถึงไม่มีคุณค่า จักรวาลจะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง จนกว่าคนคนนั้นจะเริ่มรักตัวเองอีกครั้ง เริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง และกล้ายืนหยัดว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆจริงๆ ฉันมีคุณค่ามากพอ และฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข และนี่คือจุดที่ Stuart Wilde เน้นย้ำอย่างมาก การเดินทางสู่ความมั่งคั่งภายนอกที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น ต้องเริ่มต้นจากการเดินทางเข้าสู่ภายในเพื่อค้นพบ และยอมรับคุณค่าในตัวเองให้ได้เสียก่อน การรักตัวเองหรือการเห็นคุณค่าในตัวเอง จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกดีๆเท่านั้น แต่มันคือการปรับจูนพลังงานครั้งสำคัญ เป็นการยกระดับคลื่นความถี่ของเรา ให้พร้อมรับสิ่งดีๆที่คู่ควรกับเรา จากวิดีโอที่แล้วที่ได้พูดถึงการอนุญาตให้สิ่งดีๆเข้ามา และวิดีโอนี้ก็คือ เราต้องเห็นว่าตัวเองมีคุณค่าจริงๆ ดังนั้นความรู้สึกไม่คู่ควรที่อาจจะฝังรากลึกมาจากการเลี้ยงดูและประสบการณ์ในอดีต หรือจากค่านิยมของสังคมที่มันเปรียบเสมือนกำแพงที่มองไม่เห็น มันปกติจนยากที่จะเชื่อว่ามันไม่ปกติ ถ้าคุณฟังวิดีโอนี้อยู่เชื่อเราเถอะว่า มันไม่ปกติ เพราะมันคือวงจรที่ไม่ได้สร้างสรรค์เลยแม้แต่น้อย มันคอยขวางกั้นเราจากกระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่พร้อมจะไหลเข้ามาหาเราอยู่แล้ว การที่เราจะทลายกำแพงนี้ได้ เราต้องเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของมัน และค่อยๆเปลี่ยนแปลงความเชื่อ และความรู้สึกที่มีต่อตัวเองเสียใหม่ให้หมด เมื่อเราเข้าใจถึงความสำคัญของคุณค่าในตัวเองแล้ว และตระหนักถึงกำแพงแห่งความไม่คู่ควรที่อาจขวางกั้นเราอยู่ คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มต้นสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เราจะยกระดับจิตสำนึกและพลังงานของเราเพื่อเปิดรับความมั่งคั่งได้อย่างไรบ้าง Stuart Wilde ได้ให้แนวทางปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเอาไว้หลายประการ ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันที อย่างแรกเลยคือ การฝึกเป็นผู้สังเกตการความคิดและความเชื่อของตัวเองเกี่ยวกับเงินก่อน ลองใช้เวลาในแต่ละวันสังเกตดูว่า มีความคิดอะไรผุดขึ้นมาบ้างเมื่อนึกถึงเรื่องเงิน หรือเมื่อต้องใช้จ่ายเงิน หรือเมื่อเห็นคนอื่นมีเงินมากกว่า ความคิดเหล่านั้นเป็นไปในทิศทางไหน เป็นความกังวล ความกลัว ความอิจฉา ความรู้สึกขาดแคลน หรือเป็นความรู้สึกชื่นชมยินดี ขอบคุณ หรือไว้วางใจ ให้ลองสังเกตโดยไม่ต้องตัดสิน ซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากที่สุด ไม่ต้องพยายามไปกดข่มความคิดนั้น เพียงแค่รับรู้ว่า อ้อเรากำลังคิดแบบนี้นี่เอง เรามีความเชื่อแบบนี้อยู่นี่เอง เมื่อเราเริ่มมองเห็นรูปแบบความคิดและความเชื่อของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจว่าพลังงานแบบไหนที่เรากำลังส่งออกไป เราอาจจะพบว่าตัวเองมีความเชื่อลึกๆ เงินเป็นของหายากต้องลำบากถึงจะได้มา หรือเชื่อว่าคนรวยมักจะเป็นคนไม่ดี หรือแม้กระทั่งเชื่อว่า เราไม่สมควรที่จะร่ำรวย การตระหนักรู้ถึงความเชื่อเหล่านี้คือก้าวแรกที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเรารู้แล้วเราถึงจะมีโอกาสที่จะเลือกและเปลี่ยนแปลงมันได้ อาจจะเริ่มจากการค่อยๆตั้งคำถามกับความเชื่อนั้นว่า มันเป็นความจริงเสมอไปหรือเปล่า มีข้อยกเว้นไหม มีมุมมองอื่นอีกไหม แล้วค่อยๆป้อนความคิดหรือมุมมองใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์เข้าไปแทนที่อย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ถัดไปแนวทางปฏิบัติที่สอง ที่ Stuart Wilde เน้นย้ำคือ การฝึกรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์จากภายใน ไม่ใช่แค่การคิดว่าอยากรวยหรือท่อง affirmation ว่าเรารวยแล้วเท่านั้น แต่ต้องสร้างความรู้สึกถึงสภาวะนั้นขึ้นมาจริงๆในปัจจุบันขณะ จำได้ไหมว่า พลังงานและความถี่คือสิ่งสำคัญ ความรู้สึกคือตัวสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง ถ้าเราอยากจูนคลื่นให้ตรงกับความมั่งคั่ง เราก็ต้องฝึกสร้างความรู้สึกของความมั่งคั่งขึ้นมาเสียก่อน เริ่มต้นง่ายๆด้วยการฝึกขอบคุณสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่แล้วในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การขอบคุณจะช่วยเปลี่ยนจุดสนใจ จากสิ่งที่ขาดไปสู่สิ่งที่มีอยู่ ทำให้เรารู้สึกถึงความเพียงพอหรือมั่งมีได้ทันที หรือลองใช้จินตนาการ สร้างภาพความสำเร็จ หรือความสุขที่ต้องการ แล้วจดจ่อไปที่ความรู้สึกนั้น ที่เกิดขึ้นเมื่อภาพนั้นเป็นจริง รู้สึกถึงความสุข ความสบายใจ ความอิสระ ความปลอดภัย ดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้น ปล่อยให้มันแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย การฝึกรู้สึกถึงสภาวะที่เราปรารถนาบ่อยๆ ก็จะเป็นการส่งสัญญาณพลังงานที่ชัดเจนออกไปว่า เราพร้อมแล้วที่จะรับประสบการณ์นั้นเข้ามาในชีวิต นอกจากการปรับเปลี่ยนความคิดความเชื่อ และการฝึกฝนความรู้สึกจากภายในแล้ว Stuart Wilde ยังชี้ให้เห็นถึงการกระทำภายนอกบางอย่าง ที่สามารถช่วยเปิดทางให้พลังงานแห่งความมั่งคั่ง ไหลเวียนเข้ามาในชีวิตเราได้ง่ายขึ้น หนึ่งในนั้นคือการเปิดประตูสู่การไหลเวียน ด้วยการให้ ตามหลักการของพลังงานแล้ว ทุกสิ่งต้องมีการไหลเวียน เหมือนแม่น้ำที่ต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ หากมีการกักเก็บหรือปิดกั้น การไหลเวียนก็จะหยุดชะงัก พลังงานแห่งเงินก็เช่นเดียวกัน การยึดติดหรือการกอดเก็บไว้แน่น ด้วยความกลัวว่าจะหมด กลับเป็นการสร้างเขื่อนกั้นพลังงาน ไม่ให้พลังงานใหม่ๆไหลเข้ามาได้นั่นเอง การให้ในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้เงินทองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการให้เวลา การให้ความช่วยเหลือ การแบ่งปันความรู้ การให้คำชมเชย การส่งต่อความรู้สึกดีๆ การให้อภัย ทุกครั้งที่เราให้ด้วยใจที่เบิกบาน ด้วยความรู้สึกยินดี โดยไม่หวังผลตอบแทนที่เฉพาะเจาะจงในทันที เรากำลังประกาศออกไปในสนามพลังงานว่า เรามีเพียงพอ และเรามีเหลือเฟือที่จะแบ่งปันนั่นเท่ากับว่า เรากำลังสร้างการไหลเวียนและเปิดพื้นที่ให้พลังงานใหม่ๆ ไหลกลับเข้ามาหาเรานั่นเอง หัวใจสำคัญอยู่ที่ความรู้สึกของเบื้องหลังการให้ ต้องเป็นการให้ที่มาจากความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ภายใน ไม่ใช่ให้เพราะฝืนใจหรือให้เพราะหวังว่าจักรวาลจะต้องตอบแทนกลับมาเท่านั้น แต่เป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจในกระแสแห่งชีวิต และเชื่อมั่นว่าเมื่อเราปล่อยบางสิ่งออกไปแล้ว สิ่งดีๆก็จะไหลเวียนกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ และอีกหนึ่งแนวทางที่ Stuart Wilde มักจะพูดถึง ซึ่งอาจจะฟังดูขัดแย้งแต่กลับทรงพลังอย่างยิ่งก็คือ การฝึกฝนความปล่อยวางและความเบิกบานใจกับปัจจุบัน หลายครั้งเมื่อเราตั้งเป้าหมาย โดยเฉพาะเรื่องเงิน เรามักจะเต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกดดันความพยายามอย่างหนัก ซึ่งพลังงานเหล่านี้มักจะเป็นพลังงานที่ตึงเครียด และอาจจะขัดขวางกระบวนการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาโดยไม่รู้ตัว Stuart Wilde แนะนำให้เราลองเปลี่ยนมุมมอง ตั้งเจตนาให้ชัดเจนว่าเราปรารถนาอะไร ต้องการรู้สึกอย่างไร จากนั้นให้ปล่อยวางในวิธีการที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ปล่อยวางในเรื่องของเวลาว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ไว้วางใจในกระบวนการของจักรวาล หรือพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา ทำในส่วนของเราด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์จนเกินไป ลองมองว่าการสร้างความมั่งคั่งหรือการดึงดูดสิ่งดีๆ เป็นเหมือนการเล่นเกมหรือการทดลองสนุกๆกับจักรวาลดูบ้าง ทำด้วยความรู้สึกสงสัยใคร่รู้ ด้วยความเบิกบาน ด้วยความไว้วางใจ ลดความเคร่งเครียด ลดความกดดันลง แล้วพลังงานที่ผ่อนคลายและเบิกบานนี้เอง ที่มักจะเป็นคลื่นความถี่ ที่เปิดรับโอกาสดีๆ และความช่วยเหลือที่คาดไม่ถึงให้เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เมื่อเราได้เรียนรู้แนวทางต่างๆ จากมุมมองของ Stuart Wilde แล้ว ทั้งการมองเงินเป็นพลังงาน การปรับจูนจิตสำนึก การเคลียร์สนามพลังงาน การเห็นคุณค่าในตัวเอง การเปิดการไหลเวียน และการปล่อยวาง สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะตอกย้ำ และส่งต่อเป็นพลังใจให้ทุกคนก็คือ คุณคือผู้กุมอำนาจที่แท้จริง ในการสร้างสรรค์ชีวิตและการเงินของคุณ ไม่มีใครกำหนดคุณค่าของคุณ เพราะจักรวาลกำลังรออยู่ รอวันที่คุณกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง และเชื่อมั่นว่าคุณมีคุณค่ามากพอ คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ และชีวิตดีๆแล้วในตอนนี้ เลิกมองว่าตัวเองเป็นเพียงผู้รอคอยโชคชะตา หรือเป็นเหยื่อของสถานการณ์ภายนอก เพราะความจริงแล้วพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น อยู่ภายในตัวคุณเอง จิตสำนึกของคุณ พลังงานที่คุณแผ่ออกไป ความเชื่อที่คุณยึดถือ หรือความรู้สึกที่คุณบ่มเพาะทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบสำคัญ ที่กำลังก่อร่างสร้างความเป็นจริง ที่คุณประสบอยู่ในทุกๆวัน รวมถึงความเป็นจริงในเรื่องของการเงินอีกด้วย เพราะคุณคือศูนย์กลางของพลังงานในโลกของคุณ คุณคือผู้ที่สามารถเลือกได้ว่าจะจูนคลื่นความถี่ไปที่ความขาดแคลน หรือจะเลือกปรับจูนไปสู่ความอุดมสมบูรณ์มั่งมี เพราะคุณมีศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดซ่อนอยู่ภายใน รอเพียงแค่คุณจะปลดปล่อยมันออกมา ผ่านการตระหนักรู้ ผ่านการฝึกฝน และผ่านการเปลี่ยนแปลงจากภายในก็เท่านั้นเอง ลองหยุดนิ่งๆสักครู่ดู หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วลองสัมผัสถึงพลังชีวิต ที่กำลังไหลเวียนอยู่ในตัวคุณในขณะนี้ พลังที่ทำให้หัวใจคุณเต้น พลังที่ทำให้คุณคิดและรู้สึกได้ พลังทั้งหมดนี้คือแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง คือศักยภาพ คือความเป็นไปได้ทั้งหมด คุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งจักรวาลอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่คุณต้องเรียนรู้วิธีที่จะทำงานร่วมกับพลังงานนี้อย่างเข้าใจ กับการเดินทางที่สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่การปลดล็อกพลังนี้ และการเปิดรับความมั่งคั่งอย่างแท้จริง ก็คือการเดินทางกลับมารักตัวเอง กลับมายอมรับและเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข จำได้ไหมว่า จักรวาลสะท้อนคุณค่าที่เรามีต่อตัวเองกลับมา ดังนั้นการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความรัก ความเมตตาและการให้เกียรติ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดออกไปว่า คุณคู่ควรและคุณพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีๆในชีวิต การเดินทางครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเดินทางเพื่อหาเงิน หรือเพื่อความร่ำรวยภายนอกหรือร่ำรวยวัตถุเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเดินทางเพื่อค้นพบความร่ำรวยภายใน คือการกลับบ้าน กลับมาสู่ความรักและความจริงแท้ในตัวเอง เมื่อคุณสัมผัสถึงความอุดมสมบูรณ์จากภายในได้อย่างแท้จริงแล้ว ความมั่งคั่งภายนอกก็จะเป็นเพียงผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติก็เท่านั้น ย้ำอีกครั้งว่า เมื่อคุณสัมผัสถึงความอุดมสมบูรณ์จากภายในได้อย่างแท้จริงแล้ว ความมั่งคั่งภายนอกนั้นก็จะเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติก็เท่านั้นเอง และเรื่องราวของการเจาะลึกพลังงานแห่งเงิน ตามแนวทางของ Stuart Wilde ที่เราได้ร่วมเดินทางกันมาในวันนี้ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เราหวังว่ามุมมองที่แตกต่างและลึกซึ้งเหล่านี้จะช่วยจุดประกายความคิด และเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ให้กับชีวิตการเงินของคุณไม่มากก็น้อย ถ้าใครอยากได้เนื้อหาวิดีโอนี้สรุปเป็น E-BOOK แบบเข้าใจง่าย มีรูปภาพประกอบ สามารถสมัครสมาชิกช่องของเราได้เลย และใครที่สนับสนุนช่องของเราไปแล้ว ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยทันที และหัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ก็คือ เงินนั้นเป็นมากกว่าสิ่งของที่ไม่ใช่แค่โลหะหรือกระดาษ แต่มันคือพลังงานที่มีการไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา จิตสำนึกความคิดความเชื่อและความรู้สึกของเรานั้น คือตัวปรับจูนคลื่นความถี่ ให้สอดคล้องกับพลังงานแห่งความขาดแคลน หรือความอุดมสมบูรณ์ ขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา ที่เรามีต่อตัวเราเอง เพราะเราสามารถเลือกวิธีการส่งพลังงานออกไปได้ จากการมองเห็นและยอมรับคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง และนี่คือพื้นฐานสำคัญในการเปิดรับความมั่งคั่งทุกรูปแบบเข้ามา เป็นทั้งการเคลียร์พลังงานลบที่สะสมในตัวเรา และช่วยให้พลังงานดีๆไหลเวียนได้สะดวกขึ้นนั่นเอง อย่าลืมการฝึกฝนการให้ด้วยใจที่เบิกบาน และการปล่อยวางในผลลัพธ์ ก็เป็นส่วนช่วยสนับสนุนกระบวนการนี้เช่นกัน และเหนือสิ่งอื่นใดนั้น เราทุกคนคือผู้สร้างสรรค์ความเป็นจริงของตัวเอง ผ่านพลังงานและจิตสำนึกที่เราเลือกที่จะเป็น ก็จบแล้วสำหรับวิดีโอนี้ เราอยากจะชวนทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ลองใช้เวลาสักครู่ทบทวน แล้วลองแบ่งปันความคิดเห็น หรือข้อคิดที่ได้จากเรื่องราวในวันนี้กัน แบ่งปันลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้สักเล็กน้อยก็ได้ ว่ามีมุมมองไหนที่รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษ หรือมีแนวทางไหนที่คุณคิดว่าจะลองนำไปปรับใช้ดูบ้าง การแบ่งปันประสบการณ์และปัญญาที่เราได้รับนั้น จะยิ่งช่วยตอกย้ำและส่งต่อพลังงานดีๆเหล่านี้ ให้ขยายวงกว้างออกไปได้อีก และสุดท้ายนี้ เราขอให้ทุกคนได้ค้นพบ และสัมผัสถึงความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งเริ่มต้นจากความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ภายในหัวใจของคุณเอง ขอให้คุณตระหนักถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ และใช้พลังงานเหล่านั้น สร้างสรรค์ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน อย่างที่คุณปรารถนาและคู่ควรเสมอ ด้วยรักและปรารถนาดีเสมอมา สวัสดีค่ะ